ถิ่นวีรชนคนกล้า คู่ล่าพระนอน นามกระชอนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี สิงห์บุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลาง ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากกรุงเทพมหานครไปตามถนนสายเอเชีย ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร ภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มีลำน้ำสามสายไหลผ่านคือ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย แม่น้ำลพบุรีจึงได้รับการขนานนามว่า ลุ่มน้ำสามสาย จังหวัดสิงห์บุรีแบ่งการปกครองออกเป็นหกอำเภอคือ อำเภอเมือง อำเภออินบุรี อำเภอบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน อำเภอท่าช้าง และอำเภอพรหมบุรี สถานที่ท่องเที่ยวในเขตอำเภอเมือง ศาลจังหวัดและศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีสมัยรัชกาลที่ห้า ตั้งอยู่บนถนนวิไลจิตร ศาลจังหวัดสิงห์บุรีสร้างขึ้นเมื่อรศหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า และศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีสร้างขึ้นเมื่อปีรศหนึ่งร้อยสามสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อาคารเป็นตึกชั้นเดียวทรงยุโรปนับเป็นโบราณสถานที่มีความงดงามและทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรม ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานที่สำคัญของชาติแล้ว วัดสว่างอารมณ์ วัดนี้เป็นศูนย์รวมของศิลปะหลายด้านได้แก่ การศึกษา การก่อสร้างโบสถ์ วิหาร ศาลา โดยเฉพาะการปั้นพระพุทธรูปเหมือนที่สืบทอดวิชาปั้นมาจากตระกูลบ้านช่างหล่อธนบุรี ภายในวัดมีพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ เป็นแหล่งเก็บรวบรวมตัวหนังใหญ่ที่สมบูรณ์และสามารถเล่นได้กว่า สามร้อย ตัว วัดพระนอนจักรีวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี สันนิษฐานว่าสร้างสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ มีพุทธลักษณะแบบสุโขทัย มีความงดงามมาก นอกจากนี้ ด้านหน้าวิหารมีต้นสาละลังกาใหญ่ ต้นไม้สำคัญในพุทธประวัติ ผลิดอกบานสะพรั่งอยู่เสมอ วัดหน้าพระธาตุอยู่เลยวัดพระนอนจักรีไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรเดิมเรียกว่าวัดหัวเมืองในสมัยรัชกาลที่สี่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหน้าพระธาตุสันนิษฐานว่าบริเวณนี้เป็นที่ตั้งเมืองสิงห์บุรีเดิมโบราณสถานที่สำคัญคือองค์พระปรางสูงประมาณแปดวาได้รับการเสริมแต่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้นก่ออิฐเพิ่มเติมเป็นซุ้มจระนำทั้งสี่ด้านทรงปรางมีกลีบขนุนปรางก่อด้วยอิฐ ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วเมื่อวันที่แปดมีนาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอค่ายบางระจัน อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันและอุทยานค่ายบางระจันพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าไร่เป็นสวนรุกขชาติที่พักผ่อนหย่อนใจ มีอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันเป็นรูปหล่อประติมากรรมของหัวหน้าชาวค่ายบางระจันทั้งสิบเอ็ดคนในท่วงท่าเข้มแข็งพร้อมรบสร้างโดยกรมศิลปากรปรากฏสวยเด่นเป็นสง่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันทรงเสด็จพระราชดำเนินมาในวโรกาสเปิดอนุสาวรีย์แห่งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ายบางระจันมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ผืนแผ่นดินแห่งนี้ได้บันทึกเหตุการณ์ความกล้าหาญและความเสียสละเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด ในครั้งนั้นชาวบ้านบางระจันได้รวมพลังกันต่อสู้กับกองทัพพม่าเพื่อรักษาแผ่นดินไทยเอาไว้จนพม่าต้องยกทัพเข้าตีหมู่บ้านถึงแปดครั้งใช้เวลานานถึงห้าเดือนจึงเอาชนะได้ ปัจจุบันค่ายบางระจันได้สร้างจำลองโดยอาศัยรูปแบบค่ายสมัยโบราณนับเป็นอนุสาวรีย์ที่มีความสำคัญยิ่งของชาติแห่งหนึ่ง วัดโพเก้าต้นหรือวัดไม้แดงตั้งอยู่ตรงข้ามอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันเป็นสถานที่ที่วีรชนชาวบ้านบางระจันใช้เป็นที่มั่นในการต่อสู้กับพม่า โดยมีพระอาจารย์ธรรมโชติพระภิกษุผู้มีคาถาอาคมขลังจากวัดเขานางบวชที่มาจำพรรษาณวัดโพเก้าต้นเป็นที่มั่นทางจิตใจและต่อสู้เคียงคู่กับชาวบ้านจนถึงวันที่ค่ายบางระจันแตก ภายในบริเวณวัดโพเก้าต้นได้จัดสร้างเป็นค่ายจำลองของค่ายบางระจันในอดีตไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาทั้งยังคงปรากฏต้นไม้แดงที่ยืนต้นนานกว่าสองร้อยปีแล้ว มีวิหารเก่าของพระอาจารย์ธรรมโชติ ใกล้กันเป็นวิหารทรงจตุรมุขประดิษฐานรูปปั้นพระอาจารย์ธรรมโชติเป็นที่เคารพสักการะอยู่เบื้องหน้าสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมักไปบนบานขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอท่าช้าง วัดพิกุลทอง หรือเรียกกันทั่วไปว่าวัดหลวงพ่อแพร มีพระพุทธรูปนั่งปางประธานพรใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือพระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนี หรือหลวงพ่อใหญ่ มีพุทธลักษณะงดงามมาก ประดับด้วยโมเสกทองคำธรรมชาติ ยี่สิบสี่ เค รอบๆพระวิหารใหญ่มีวิหารคดเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางประจำวันต่างๆ ด้านหนึ่งของวัดมีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อแพรจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติและเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อแพรตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน วิถีชีวิตของชาวท่าช้างนับเป็นหนึ่งชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางน้ำที่นี่จึงเต็มไปด้วยสวนเกษตร เมื่อนักท่องเที่ยวมาเยือนจะสามารถได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในงานอาชีพของเกษตรกรผู้มีอัธยาศัยอันอบอุ่นอย่างเป็นกันเอง อีกทั้งยังชิมผลไม้สดๆจากต้นในสวนได้อีกด้วย หากใครมาที่อำเภอท่าช้างในตอนเช้าก็ไม่ควรพลาดที่จะไปจิบกาแฟโชยกลิ่นหอมกรุ่นกลางตลาดเช้าริมน้ำวัดโบสถ์ซึ่งคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่มาเลือกซื้อจับจ่ายของกันยามเช้า สถานที่ท่องเที่ยวอำเภอบางระจัน วัดพระปางชันสูตร ภายในวัดมีพระปางศิลปะแบบอยุธยา สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก่อด้วยอิฐแบบปรางไทย สูงประมาณ สิบห้า เมตร ฐานเตี้ย ภายในกลวง สูงชะลูดคล้ายฝักข้าวโพด มีคูหาสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนผนังคูหา มีร่องรอยภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่เล็กน้อย ด้านหลังมีวิหารเก่าแก่แบบอยุธยา หน้าบันเป็นลายแกะสลักไม้รูปตัวสิงห์และคันทวยต่างๆฝีมือประณีต แหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อย ตั้งอยู่ในวัดพระปาง เป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาขนาดใหญ่ที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยา ลักษณะตัวเตาเป็นแบบระบายความร้อนเฉียงขึ้น ตั้งอยู่บนเนินขนาดใหญ่ เตาบางส่วนคล้ายเรือประทุน จึงเรียกว่าเตาประทุน แบ่งเป็นสามส่วนคือ ปล่องไฟ ห้องวางเครื่องปั้นดินเผา และห้องเชื้อเพลิง ผลิตภัณฑ์ที่พบมากคือ ไหสี่หู และเครื่องใช้ต่างๆ แหล่งโบราณคดีแห่งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นมรดกวัฒนธรรมที่สำคัญ ยังเป็นศูนย์ศึกษาทางวิชาการเซรามิกอันยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกอีกด้วย อุทยานแม่ลามหาราชานุสรณ์ คำว่าแม่ลาเป็นชื่อลำน้ำสายหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี ไหลผ่านพื้นที่สามอำเภอคือ อำเภออินบุรี อำเภอบางระจัน และอำเภอเมืองสิงห์บุรี เป็นลำน้ำธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารของปลา ฉะนั้นปลาที่จับได้จากลำน้ำแม่ลาจึงอ้วน เนื้อนุ่ม มัน มีรสชาติอร่อย โดยเฉพาะปลาช่อนแม่ลาเป็นอาหารและของฝากที่มีชื่อเสียงของจังหวัด ปัจจุบันมีการอนุรักษ์ฟื้นฟูลำน้ำแม่ลาการร้อง ให้มีทัศนียภาพที่สวยงาม เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทั่วไป สถานที่ท่องเที่ยวในเขตอำเภออินบุรี วัดโบสถ์เป็นพระอารามหลวง เดิมเป็นวัดร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ภายในวัดมีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินบุรี และพระอุโบสถเพียงแห่งเดียวที่สร้างขึ้น โดยการใช้รางรถไฟเป็นแกนกลางข้างล่าง ที่น่าสนใจคือการแกะสลักบานประตู หน้าต่างโบสถ์ทั้งหลัง อย่างสลักสลาวประณีต โดยฝีมือช่างชื่นหัตถโกศล ช่างแกะสลักฝีมือเยี่ยมของสิงห์บุรี ทุ่มเทเวลา แรงงาน และฝีมือนานถึงสิบปีจึงแล้วเสร็จ นอกจากนี้พระประธานภายในโบสถ์ก็นับว่ามีความเก่าแก่ และมีพุทธลักษณะงดงามยิ่งนัก สถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอพรหมบุรี วัดกุดีทอง ในวัดมีมณฑปลักษณะเหมือนเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนยอด ภายในเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง นอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน วิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรมชาวไทยพวน ซึ่งเป็นสถานที่เก็บรักษา จัดแสดง เครื่องมือเครื่องใช้ของชาวไทยพวน และงานประเพณีต่างๆของชาวไทยพวนจะจัดขึ้นที่วัดแห่งนี้ วัดพระปางมุนี ภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ฝีมือระดับชาวบ้าน เขียนโดยในเพลงคนลาว เมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เรื่องราวเกี่ยวกับนรกสวรรค์ ฝีมืองดงามไม่แพ้ที่อื่น วัดอัมพวัน เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในด้านการปฏิบัติธรรม เจริญจิตตภาวนาสมาธิ โดยมีพระราชสุทธิยานมงคล หรือหลวงพ่อจรัญทิตตธโมเป็นเจ้าอาวาส จากนั้นเดินทางโดยใช้ถนนสายเอเชีย ขับเลยจากวัดอัมพวันไม่ไกล จะเห็นศาลพระพรหมขนาดใหญ่ ตั้งเด่นเป็นสง่า น่าตื่นตาสำหรับผู้ที่ผ่านไปมา เป็นศาลพระพรหมที่หลวงพ่อจรัญ เจ้าอาวาสวัดอัมพวันได้สร้างขึ้น ให้ผู้คนที่ผ่านไปมาได้แวะกราบไหว้สักการะบูชา เทศกาลงานประเพณี งานวันวีรชนค่ายบางระจัน จัดขึ้นเป็นประจำในระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ของทุกปี บริเวณอนุสาวรีย์วีรชน และอุทยานค่ายบางระจัน มีการแสดงละครประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับวีรกรรมของวีรชน ตลอดจนมีการแสดงการละเล่นพื้นบ้าน มหรสพ การแสดงนิทรรศการของดีเมืองสิงห์ต่างๆ มากมาย การแข่งเรือยาวประเพณี จัดขึ้นเป็นประจำในช่วงเดือนกันยายนของทุกปี ที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา ริมเขื่อนหน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่า มีเรือที่มีชื่อเสียงของจังหวัดต่างๆทั่วประเทศส่งเข้าร่วมแข่งขัน เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นงานประเพณีที่ตื่นเต้น สนุกสนานและเร้าใจ งานเทศกาลกินปลาและงานกาชาดจังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี มีปลาช่อนแม่ลาเป็นอาหารจานเด็ดที่ขึ้นชื่อ นอกจากนี้ สิงห์บุรียังเป็นถิ่นกำเนิดของแม่ครัวหัวป่า ต้นตำรับอาหารคาวหวานที่มีชื่อเสียง งานเทศกาลกินปลา จัดประมาณปลายเดือนธันวาคมของทุกปี แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรีนั้น อยู่ไม่ไกลกันมากนัก มีเวลาเพียงวันเดียวก็ท่องเที่ยวได้อย่างครบรส จากหลักฐานที่ปรากฏและจากความเป็นมาอันยาวนานของเมืองสิงห์บุรี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้สิงห์บุรีได้ผ่านกาลเวลา ผ่านการเปลี่ยนแปลงตามเหตุการณ์ต่างๆมากมาย สิงห์บุรีวันนี้ เป็นเมืองที่ไม่เดินตามรอยวัตถุนิยม แต่หมุนตามภาวะ การเปลี่ยนไปอย่างเหมาะสมและกลมกลืน เปรียบเสมือนมนต์เสน่ห์ที่ยังคงกลิ่นอายของอารยธรรม วัฒนธรรม และประเพณีที่มีความน่าสนใจ เสน่ห์วิถีที่เรียบง่ายรอคุณอยู่ ดินแดนแห่งแม่น้ำสามสาย สิงห์บุรี